ก่อนที่ไปรับชมกรุณาช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับความในตอนที่แล้วหลังจากที่พระเอกเขาได้ทราบว่าลูกสาวแม่เลี้ยงใหม่ก็คือแฟนเก่าของเขาที่ชื่อว่ายูเมะก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นเถียงกันยกใหญ่ว่าใครเนี่ยจะเป็นพี่ใครจะเป็นน้องนางเอกเธอก็เลยเสนอว่าถ้าใครสามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกรักเกินกว่าคำว่าพี่น้องได้คนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปด้วยเหตุนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้แกล้งยั่วกันไปยั่วกันมายั่วกันไปยั่วกันมาจนสุดท้ายเกือบจะผิดผีจะลงเอยกันอยู่แล้วโชคไม่ดีที่พ่อแม่ของทั้งคู่เนี่ยดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้อดสะบันระหึ่มกันและต่อมาวันนี้ที่โรงเรียนของพวกพระเอกก็จะมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันแล้วอยู่ๆก็มีผู้ชายหัวเหลืองคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาพูดตีสนิทกับพระเอกว่าสวัสดีอิริโดะมิซึโตะคุง วันนี้พวกเรามาจับคู่ในการทดสอบร่างกายกันเถอะพระเอกที่เห็นเขาก็รู้เลยว่าไอ้หมอนี่ตั้งใจจะมาตีสนิทเพื่อจีบน้องสาวเขาเขาก็เลยบอกว่าบอกไว้ก่อนเลยนะถึงนายมาตีสนิทกับฉันมันก็ไม่มีอะไรดีหรอกเพราะคนเจ้าชู้แบบนายน่ะฉันไม่มีวันยอมให้เข้าใกล้ยูเมะหรอกไอหัวเหลืองมันก็บอกว่า ฉันก็กะไว้แล้วนะฉันน่ะชื่อว่าคาวามามิโคกุเระชายคนแรกที่มาเป็นเพื่อนของนายไงล่ะพระเอกนี่ก็บอกฉันไม่เห็นจำได้เลยว่าฉันเคยเป็นเพื่อนกับไอ้บ้าอย่างแกตอนไหนฟะจากนั้นโคกุเระมันก็ไม่สนคำที่พระเอกพูดยังไงมันก็เป็นเพื่อนสนิทของพระเอกให้ได้แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันน่ะจะบอกเรื่องอะไรสนุกๆให้กับพระเอกฟังขอให้พระเอกน่ะหันหลังไปสิ และพอพระเอกหันหลังไปก็เห็นนางเอกเนี่ยเธอกำลังทำหน้าเขินเพราะเมื่อกี้พระเอกมันนำไปพูดว่าให้ตายยังไงฉันก็ไม่มีทางให้แกน่ะเข้าใกล้ยูเมะหรอกนางเอกเธอก็เลยเขินโต๊ะนี่ก็เลยซวยต้องรับกรรมโดนนางเอกเนี่ยเตะระบายอารมณ์ไปหนึ่งทีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องพยาบาลก่อนที่ทุกคนจะทดสอบร่างกายกันนั้นพวกนักเรียนหญิงก็จำเป็นจะต้องมาวัดขนาดตัวก่อนและคนที่วัดขนาดตัวของนางเอกเธอชื่อว่ามินามิและมินามินั้นก็วัดขนาดหน้าอกของนางเอกแล้วก็จ้องใหญ่ประมาณว่าทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้กันนะเธอกินอะไรเป็นอาหารกันแน่เนี่ยจากนั้นมินามินะครับเธอก็จ้องอยู่นานจนนางเอกเนี่ยถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามินามิเธอก็เลยบอกว่าเธอแค่กำลังสงสัยว่าทำไมนางเอกหุ่นดูผอมเพรียวแต่กลับมีหน้าอกขนาดใหญ่เบอร์เริ่มใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นและเธอนั้นก็ยังมีการเอาหน้าอกของตัวเองเนี่ยมาเทียบบอกว่าดูสิของฉันน่ะมีแค่นี้เองมันไม่แฟร์เลย นางเอกเธอก็บอกว่าเธอเข้าใจความรู้สึกของพวกยายจอแบนดีเพราะเมื่อ1 ปีที่แล้วเธอก็มีขนาดหน้าอกเท่ากับมินามิมินามิที่ได้ยินเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าเวลาแค่1 ปีหน้าอกมันจะโตเร็วขนาดนั้นเลยเหรอนางเอกเธอไปทำอะไรมาจากนั้นเธอก็ขอถามขนาดหน้าอกของนางเอก นางเอกเธอก็บอกว่าเธอนั้นครับดีหลังจากนั้นมินามิเธอเข้ากอดนางเอกแล้วบอกว่าโบราณว่าไว้ถ้าเธออยากหน้าอกใหญ่ก็ต้องสนิทกับคนหน้าอกใหญ่เข้าไว้โอ้โหนี่มันสุภาษิตแบบไหนกันวะเนี่ยหลังจากนั้นก็ถึงเวลาทดสอบสมรรถภาพร่างกายมินามิเธอก็ทำท่าทางเป็นกังวลดูจะไม่ถนัดแต่พอเวลาสอบโอ้โหเธอก็กระโดดสลับข้างไปสลับมาอย่างคล่องแคล่วแถมมีการบอกว่าโธ่เอ้ยได้55 ครั้งเองเหรอเนี่ยนางเอกเธอก็มองมินามิแบบว่าอีนี่ตอแหลจังไหนบอกว่าไม่เก่งกีฬาไง จากนั้นก็ถึงตาของนางเอกบ้าง นางเอกเธอก็กำลังกังวลว่าเธอน่ะอาจจะทำได้ไม่ดี แล้วภาพลักษณ์ในการเป็นดาวโรงเรียนของเธอจะเสีย แต่พอเริ่มการสอบปรากฏว่านางเอกเธอนั้นกระโดดได้ 35 ครั้ง ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่เกินไป นางเอกเธอนั้นก็เลยโล่ง จากนั้นนางเอกเธอก็ทดสอบด้านอื่นต่อ ทั้งยืดตัว ทั้งซิทอัพ แล้วก็กระโดดไกล โดยเธอนั้นก็พยายามฝืนทำให้ดีที่สุดทุกอย่าง จนมาถึงหัวข้อสุดท้ายก็คือวิ่ง4คูณ100นางเอกเธอนั้นก็เริ่มมีสีหน้าที่ไม่ดี แต่เธอนั้นก็พยายามวิ่งเต็มที่ จนพอวิ่งเสร็จนางเอกเธอนี่ก็โลกหมุนเลย ก่อนที่เธอนั้นจะล้มลง จังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาประคองไว้และบอกว่า เหนื่อยหน่อยนะ แต่ทีหลังอย่าฝืนเกินตัวสิยายบ้า และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ยัดตัวนางเอกให้กับมินามิ และบอกว่าที่เหลือฝากด้วยล่ะ ไปละ จากนั้นต่อมานะครับนางเอกก็มาพักที่ห้องพยาบาล มินามิเธอก็เลยขอโทษที่เธอไม่รู้ตัวเลย ว่านางเอกกำลังป่วยอยู่ นางเอกเธอก็เลยขอโทษบอกว่าทั้งหมดน่ะเป็นความผิดของเธอเอง ก่อนที่เธอจะยอมสารภาพความจริงว่า จริงๆแล้วเธอนั้นไม่เก่งเรื่องกีฬาเลย พอเธอรู้ว่าก็จะมีการสอบ เธอก็เลยฝืนร่างกายฝึกซ้อมทุกวันอย่างหนัก จนนอนไม่พอ เธอก็เลยเป็นลม มินามิเนี่ยเธอก็เลยหัวเราะลั่น จากนั้นทั้งสองคนนะครับ พอคุยกันไปคุยกันมาก็สนิทกันเฉย มินามิเธอก็บอกว่าเธอน่ะขอเรียกนางเอกว่ายูเมะจังได้ไหม นางเอกเธอนี่ก็มีซึนนะครับ มีเขินอันแน่ ก่อนที่เธอน่ะจะบอกว่าก็ได้ แล้วนางเอกเธอคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เธอต้องเรียกชื่อเล่นของมินามิด้วยหรือเปล่านะ มินามิที่เห็นนางเอกเขินเนี่ย เธอก็เลยลูบหัวนางเอกเป็นเด็กแล้วบอกว่าเออเออไม่เป็นไรนะ ค่อยๆปรับตัวไป และด้วยเหตุนี้นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันเฉย หลังจากนั้นพออาการนางเอกดีขึ้น เธอก็เดินออกมาเจอกับพระเอก แล้วนางเอกเธอก็เขินบอกว่าเมื่อกี้ขอบคุณนะที่ช่วยไว้ พระเอกมันก็พูดกวนตีนเธอบอกว่า นี่ยายแพนด้า ตาค้ำหมดแล้วนะ ไม่จริง ก็ไม่จริงนะสิ ไหนยายผู้ชายนิสัยไม่ดี เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวโดน จากนั้นมันต่อมานางเอกเธอก็ไม่มาโรงเรียน เพราะเป็นไข้ทำเอามินามินั้นตกใจใหญ่ หายูเมะเป็นไข้ก็เลยลาป่วยเหรอ เป็นไรมากหรือเปล่า ก็นะ ไข้ 38 องศาเลยน่ะ 38 เลยเหรอ ระหว่างที่มินามิกำลังโวยวายอยู่นะครับ โคกุเระไอคนที่พยายามตีสนิทกับพระเอกเนี่ย ก็จับเธออุ้มเป็นแมวทำเอามินามิเธอนั้นไม่พอใจใหญ่ หาว่าเขานั้นมาเจือกอะไรด้วย ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อจะหาทางเข้าใกล้ยูเอะละสิ โคกุเระเขาก็บอกว่าเขานั้นเป็นพวก ROM หรือก็คือเป็นพวกที่ชอบเสือกเรื่องคู่รักของชาวบ้าน จากนั้นมินามิเธอก็บอกว่า ช่างเถอะ ฉันตัดสินใจแล้ว เลิกเรียนเมื่อไหร่ ฉันจะไปเยี่ยมยูเมะจัง พระเอกไม่ทำหน้าแบบรังเกียจอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จากนั้นต่อมามินามิเธอก็บุกถึงบ้านของพระเอกเพื่อจะมาเยี่ยมนางเอก โดยพอมาถึงนางเอกนั้นก็กำลังหลับปุ๋ยอยู่อย่างน่ารัก ก่อนที่เธอจะสะลึมสะลือตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่านายไปไหนมาน่ะ ฉันเหงานะพระเอกเขาก็แบบเฮ้ยชิบหายพระเอกเขาก็กลัวว่านางเอกเธอจะเผลอหลุดปากเรื่องที่เขาเป็นแฟนเก่าของเธอกับมินามิไปเขาก็เลยรีบแนะนำบอกว่ามินามิน่ะก็มาเยี่ยมเธอด้วยนะนางเอกเธอนี่ก็ตื่นเลยหายสลึมสลือก่อนจะมีแอบเขินนิดๆมินามิเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอน่ะจะไปทำอาหารให้กับยูเมะกินแล้วเธอนั้นก็ขอให้พระเอกเนี่ยไปช่วยทำด้วยพระเอกก็คิดว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะมินามิเธอก็เลยบอกว่านางเอกน่ะเคยเล่าให้เธอฟังว่าพระเอกทำอาหารแบบโคตรเก่งพระเอกนี่ก็เลยหันควับไปค้อนนางเอกนี่ก็ทำหน้าแบบฉันไม่รู้เรื่องนะจากนั้นต่อมาระหว่างที่มินามิกับพระเอกมาช่วยกันทำอาหารมินามิเธอก็ถามว่าทั้งสองคนอยู่กันในสภาพแบบนี้ไม่ลำบากหรอพระเอกน่ะเคยมีแฟนแล้วใช่ไหมล่ะพระเอกเขาก็งงว่าทำไมอยู่ๆมินามิถึงถามเรื่องแบบนี้กับเขาจากนั้นมินามิเธอก็บอกว่าเธอน่ะดูออกพอดูท่าทางแล้วพระเอกจะชินในการดูแลปฏิบัติผู้หญิงเป็นอย่างดีพระเอกของเรานี่ก็ไม่ตอบบอกว่า no comment อย่างเดียวจนมินามิเธอถามว่าถ้าสมมติพระเอกเกิดมีแฟนขึ้นมาทั้งคู่จะอยู่กันยังไงล่ะพระเอกก็บอกว่าไม่มีหรอกฉันน่ะไม่คิดจะหาแฟนใหม่แล้วก่อนที่ต่อมาอาหารจะเสร็จมินามิเธอก็ป้อนให้กับนางเอกกินนางเอกเธอก็บอกว่า ฉันกินเองได้นะ แต่มินามิเธอนั้นก็ไม่ฟังนะครับบอกยูเมะจังรีบๆกินสิอ้ามอ้ามอ้ามพระเอกที่จ้องมองอยู่นี่ก็แบบ ทำไมฉันต้องมาดูยายคู่เลสเบี้ยนนี่จูจีกันด้วยนะหลังจากนั้นพอป้อนเสร็จมินามิจังเธอขอตัวกลับบ้านพอกลับไปปุ๊บพระเอกเขารีบมารายงานกับนางเอกว่านี่ยูเมะจังกลับไปแล้วล่ะนางเอกก็บอกว่าพวกนายสนิทกันจังเลยนะ แอบทำกับข้าวด้วยกันด้วยนี่เธอน่ะนอนได้แล้วน่ะอย่ามัวพูดมากเธอน่ะต้องนอนพักเยอะๆถึงจะหายหวัดนายจะไปไหนหรอ ฉันไม่ไปไหนหรอกวันนี้ฉันจะอยู่กับเธอที่บ้านเนี่ยแหละโกหกเมื่อก่อนหน้านี้นายก็เคยกลับไปก่อนนะเมื่อก่อนเหรอมันตอนไหนกันล่ะทั้งที่ตอนนั้นน่ะฉันบอกให้นายกุมมือเอาไว้แท้ๆแต่พอตื่นขึ้นมา นายก็ไม่อยู่แล้วเธอนี่นะให้ตายสิพอเป็นหวัดแล้วก็ทำตัวเป็นเด็กไปด้วยเหรอเนี่ยเอาล่ะวันนี้ฉันจะจับมือเธอไว้ตลอดเองจากนั้นนางเอกเธอก็ดึงมือพระเอกไปจับแล้วแบบจับตรงไหนไม่จับนะครับโอ้โหโดนเต็มๆเลยมั้งนั่นจากนั้นนางเอกเธอก็หลับไปโดยที่พระเอกเนี่ยนั่งเฝ้าคอยจ้องใบหน้าตอนหลับของเธออย่างน่าเอ็นดูและนั่นมันก็ทำให้เขานึกถึงความหลังตอนที่พวกเขาสองคนนั้นเคยคบกันโดยในอดีตนางเอกเธอนั้นมักจะชอบใส่แว่น แล้วเธอก็ชื่อว่าอายาอิยูเมะโดยทั้งสองคนนั้นชอบอ่านหนังสือ แล้วเวลาที่ยูเมะไม่สบายเนี่ยพระเอกก็จะคอยกุมมือให้กำลังใจแบบนี้เสมอๆตอนนั้นพวกเขาน่ะรักกันมากแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งพวกเขาก็เริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มไม่ลงรอยกันในหลายๆเรื่องทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องเลิกและแยกทางกันเดินไปในตอนม.ต้นหลังจากนั้นต่อมาไม่นานนะครับพ่อของพระเอกเนี่ยก็แต่งงานใหม่ ตอนนั้นเองที่พระเอกเนี่ยเขารู้สึกตกใจมากเมื่อได้เห็นนางเอกก็คือน้องสาวคนใหม่ของเขาส่วนนางเอกนั้นก็ตกใจเช่นกันและทั้งสองคนเนี่ยก็คิดในใจว่าไอ้พระเจ้าในโลกนี้มันช่างเฮงซวยเหลือเกินที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องมาเจอกันอีกในสภาพแบบนี้หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป นางเอกเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและคราวนี้เธอก็ใช้พระเอกยับเลยนะครับบอกว่า ฉันคอแห้งจังเลยอ่ะนี่น้ำ นี่ไปซื้อไอติมให้หน่อยสิ เธอจะเอาแบบไหนล่ะอยากได้หนังสือจังขอเงินหน่อยหลังจากนั้นนางเอกก็ยังใช้พระเอกยับจนถึงเวลาวัดไข้พระเอกก็บอกว่านี่ถึงเวลาวัดไข้แล้วนะถ้านอนทั้งวันขนาดนี้แล้วไข้ยังไม่ลดก็ต้องไปหาหมอแล้วล่ะนางเอกเธอนี่ก็ทำท่าไม่อยากจะวัดไข้เธอก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรจริงๆนะไม่ได้ยังไงก็ต้องวัดไม่เอาไม่เอานะจากนั้นนางเอกเนี่ยก็เสร็จพระเอกเรียบร้อยนะครับพระเอกเขาก็วัดไข้ของนางเอกได้36องศาเขาก็เลยรู้ว่าความจริงแล้วนางเอกไม่ได้เป็นไข้แต่เธอแค่แกล้งป่วยเพื่อหลอกแกล้งใช้พระเอกแค่นั้นเองพระเอกมันก็เลยแบบหือ นี่เธอหายตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะนางเอกก็บอก no comment นี่เธอคงไม่ได้แกล้งป่วยแล้วใช้ฉันทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเหอะ no comment ถ้างั้นที่บอกให้ฉันกุมมือนั่นล่ะ ฉันป่วยจริงๆนะเดี๋ยวสิอย่าหนีนะไม่ต้องมาแกล้งนอนต่อเลย จากนั้นพระเอกก็ได้เปิดผ้านางเอกเธอนี่ก็พูดอะไรไม่ออกพระเอกก็เลยแซวว่าถ้าฉันไม่กุมมือเธออีกครั้งเธอก็ถึงขั้นพูดอะไรไม่ออกเลยงั้นเหรอขอโทษที่แกล้งป่วยค่ะดีมากฮึครั้งนี้ฉันจะยอมปล่อยยายตัวแสบแบบเธอไปก่อนก็ได้แต่ถ้ามีคราวหน้าอีกแล้วก็เธอได้โดนดีแน่นางเอกเธอนี่ก็เขินหน้าแดงก่อนจะรีบคลุมโปงหนีพระเอกเขาก็เลยบอกว่าในเมื่อเธอไม่ได้เป็นอะไรแล้วงั้นฉันกลับห้องก่อนล่ะและก่อนที่พระเอกจะไปนางเอกเธอก็ยังเอาอีกนะครับบอกว่าห้ามหายไปไหนโดยไม่บอกกันอีกนะส่วนพระเอกเขาก็บอกว่าไม่หายไปไหนหรอกเพราะตอนนี้น่ะเราเป็นพี่น้องกันแล้วนี่นางเอกเธอนี่ก็ยิ้มใหญ่เลยผมว่าสักวันเดี๋ยวนางเอกน่าจะได้โดนพระเอกจนได้แล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับตอนนี้ เราก็จะเห็นนิสัยที่แตกต่างกันของพระเอกกับนางเอกนิดนึงนะครับจากตอนที่โรงเรียนที่เราจะเห็นได้เลยว่านางเอกเธอนั้นจะพยายามทำตัวให้เด่นและรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองตลอดผิดกับพระเอกที่เป็นคนแบบเฉยแฉะใครจะคิดยังไงกับมันมันก็ไม่สนคือมันดูต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยว่านางเอกเธอนั้นเป็นคนที่มีนิสัยทะเยอทะยานมุ่งมั่นแบบเธอจะเป็นที่หนึ่งให้ได้อะไรอย่างนี้อ่ะส่วนพระเอกนั้นเป็นคนที่แบบว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่อยากพยายามเยอะให้มันเหนื่อยหรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นความแตกต่างส่วนหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกันแต่ดูจากตอนท้ายที่นางเอกขอให้พระเอกช่วยกุมมือเธอไว้ตลอดห้ามหนีไปไหนเหมือนครั้งก่อนอีกแปลว่าในอดีตตอนคบกันทั้งคู่ต้องเคยจับมือกันแบบนี้แล้วพระเอกก็สัญญาว่าจะจับมือเธอไว้ตลอดไม่ทิ้งหนีไปไหนแต่สุดท้ายเขาก็หนีไป นี่น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทั้งคู่แต่ทะเลาะกันจนเลิกกันหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะครับแล้วบางทีผมก็แอบคิดนะว่า ถ้าสมมติพระเอกมันไม่ได้มีแฟนเก่าแค่คนเดียว มีแฟนเก่าอีกคนที่ไม่ใช่นางเอก แล้วแฟนเก่าคนนั้นได้มาเจอพระเอกกับนางเอก อยู่ในสภาพแบบนี้ เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงกันนะ มันก็ดูน่าจะสนุกนะครับ แล้วนางเอกนี่ก็นะ ชอบไปยั่วพระเอกซะเหลือเกิน พระเอกมันอยู่ของมันดีๆ นางเอกเธอนี่ก็ไปยั่วนู่นยั่วนี่กับผู้ชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนเก่า บอกได้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนางเอกแม่งไม่รอด ตั้งแต่โดนจับได้ว่าแกล้งป่วยแล้วเรามั้ง มาหลอกกันแบบนี้ต้องจับทำโทษสักหน่อยแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป พวกเขาจะสามารถอดทนกับความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดแบบนี้ต่อไปได้นานแค่ไหน เราก็ต้องติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ทุกไลค์ทุก Subscribe ของทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ